เดินทางกลับจากปีนังนะคะ ไปบัตเตอร์เวิร์ธแล้วก็ไปปาดังเบซาร์เนาะก็ซื้อตั๋วที่หน้าสถานีเลยค่ะ ก็จะมีเวลาเข้าออกนะคะ อันนี้เราไปรอบเจ็ดโมงเนาะมันจะออกทุก สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็นั่งเรือค่ะ จ่ายไปสองริงกิตนะคะ จ่ายผ่านแอป ShopeePay Grab Wallet แล้วก็บัตรเครดิตได้นะคะ หรือว่าจะเป็น Alipay ก็ได้นะคะ นั่งเรือไปค่ะ จากนั้นก็ข้ามมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็เดินตามป้ายไปเรื่อยๆค่ะ ไปขึ้นรถไฟ เค ที เอ็ม ของมาเลเซียนะคะ ก็เดินตามเขาไปเลยค่ะ และนี่เราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็นั่งรถไฟค่ะ เมื่อถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะชี้บอกนะคะว่าให้เราลงไปในชานชาลาที่ สี่ นะคะ เพื่อนั่งรถไฟตรงไปยังปาดังเบซาร์นะคะ และนี่ก็คือมาถึงแล้ว เราก็ลงตรงชานชาลาสองนะคะ แล้วก็เดินขึ้นบันไดเป็นชั้นสองเนาะ แล้วก็เอาตั๋วเนี่ย สแกนออกได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด่านปาดังเบซาร์ของไทยแล้วก็มาเลเซียนะคะ แล้วก็ผ่านตมนะคะ นี่ใช้พาสปอร์ตเนาะ และนี่ก็คือเราผ่านตมอยู่ในชายแดนไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆเลยค่ะ สงสัยอะไรก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ฝากกด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ